เพราะความเป็นไปได้ ใครจะเป็นคนตอบ
คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาที่เชี่ยวชาญด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี เรามีหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของตลาด
ผมรู้ ข้อมูลมันเยอะ ช่วยเล่าอะไรให้มันตรงประเด็นเลยได้ไหมครับ Get to the point เลย ขอสั้นๆ
โอเคครับ เริ่มเลย พวกเรา KKBS
เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ด้วยหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา หลากหลายความเชี่ยวชาญ Master Degree Master of Business Administration Program Finance Marketing Tourism and MICE Innovation Management Management Entrepreneurship Commerce and Innovation Logistics Management Hospitality and Event Management International Business Management and Startup Master of Accountancy และยกระดับความเป็นไปได้สู่การเป็นผู้นำวิชาการด้านบริหารธุรกิจด้วย Doctor of Philosophy Program in Business Administration เพื่อพาคุณสู่ความสำเร็จอย่างมั่นใจ เรามอบสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ฐานข้อมูลวิจัยระดับนานาชาติ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ทางสถิติ ทุนการศึกษาที่ครอบคลุม ทั้งการเรียนและงานวิจัย และเครือข่ายความร่วมมือทุกภูมิภาคทั่วโลก การันตีด้วยความเป็นผู้นำสถาบันการศึกษา ด้านบริหารธุรกิจระดับโลก
ที่พูดมาทั้งหมดมันมีเหตุผลเดียวเลย
คืออยากให้มาเรียนด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะพวกเราเชื่อว่า KKBS สามารถปลดล็อกศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างไร้ขีดจำกัด Endless Possibility.
Endless Possibility ที่ KKBS ความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัด